ซีแมนเปิดใจหลังดูฟอร์มดีแคลนไรซ์กับอาร์เซนอล ดีแคลนไรซ์กองกลางค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลักของอาร์เซนอลได้ทันทีแม้จะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเป็นวันแรก ซึ่งเดวิดซีแมนได้ออกมาพูดชื่นชมฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ด้วย เดวิดซีแมนตำนานผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลกล่าวถึงสไตล์การเล่นของดีแคลนไรซ์ที่ช่วยให้อาร์เซนอลสามารถเก็บ หก คะแนนเต็มในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ เดอะกันเนอร์สามารถบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ถึงถิ่นในศึกลอนดอนดาร์บี้เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขามี หก คะแนนเต็มพร้อมขึ้นมารั้งอันดับ สาม ของตารางตามหลังไบรตันจ่าฝูงและแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ประตูได้เสียเท่านั้น จบเกมซีแมนได้พูดถึงฟอร์มของดีแคลนไรซ์และกล่าวว่าเขาคือนักเตะที่ทำงานหนักและปิดทองหลังพระจนทำให้ทีมมีฟอร์มที่แข็งแกร่ง เขาวิ่งไปทั่วสนามและทำงานหลายอย่างที่คนดูไม่ทันได้สังเกต ทุกครั้งที่คุณเห็นเขาโผล่เข้ามา เขาจะสามารถเก็บกวาดได้หมด เขายังคอยช่วยจัดระเบียบให้เพื่อนร่วมทีม นั่นคือคุณลักษณะที่เขามี และหวังว่าเขาจะนำทีมคว้าแชมป์ได้ในอนาคต ซีแมนกล่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ